สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ กลับมาอีกแล้วนะครับกับวิชาคณิตศาสตร์กับครูอาร์มนั่นเอง วันนี้นะครับเราจะยังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่หกนะลูกเรื่องเศษส่วนนะครับ ชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะครับอ่า เมื่อวานนี้มีการบ้านหนึ่งหน้าอ่ะหนึ่งข้อใหญ่ใช่ไหมครับ เราดูกันดีกว่าว่าวันนี้นะครับ เราจะเรียนเรื่องอะไรกันบ้างนะครับ ครั้งนี้นะครับจะเป็นครั้งที่สี่แล้ว เราจะเรียนเรื่องการเปรียบเทียบและเรียงลำดับเศษส่วนที่ตัวส่วนเท่ากันนะลูก จุดประสงค์การเรียนรู้เหมือนเดิมนะครับ เปรียบเทียบเศษส่วนที่ตัวส่วนเท่ากัน โดยที่ตัวเศษน้อยกว่าหรือเท่ากับตัวส่วน สอง เรียงลำดับเศษส่วนที่ตัวส่วนเท่ากัน โดยที่ตัวเศษน้อยกว่าหรือเท่ากับตัวส่วนนั่นเอง วันนี้นะครับเราจะเรียนเรื่องการเรียงลำดับเศษส่วนนะครับ การเรียงลำดับเศษส่วน ที่ตัวส่วนเท่ากัน ตัวส่วนเท่ากันนะลูกจะไม่ขึ้นใจนะครับ การเรียงลำดับเศษส่วนที่ตัวส่วนเท่ากัน ให้พิจารณาตัวเศษ ถ้าเรียงลำดับเศษส่วนจากมากไปน้อย ให้เขียนเศษส่วนเรียงลำดับจากเศษส่วนที่ตัวเศษมากไปน้อยนะครับ แล้วถ้าเรียงลำดับเศษส่วนจากน้อยไปมาก ให้เขียนเศษส่วนเรียงลำดับจากเศษส่วนที่ตัวเศษนะครับ น้อยไปมาก งงใช่ไหมลูก โอเค ถ้าฟังแค่ตัวหนังสือแบบนี้นะครับ วิชาคณิตศาสตร์ไม่เข้าใจแน่นอนนะครับ ดังนั้นเรามาดูตัวอย่างดีกว่า ถ้าเห็นตัวอย่างแล้วเนี่ยจะอ๋อก็ได้นะครับ เนาะ อ่า นี่คือตัวอย่างนะครับ แนวเรียงลำดับช่องแถวบนนะลูกแถวบนแถวเดียวเลย ว่ามีทั้งหมดกี่ช่องครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกช่องใช่ไหมลูกแถวบนสุดเลย หกช่องนะครับ แล้วมี ระบายสีอยู่หนึ่งช่อง แสดงว่าถ้าเขียนเป็นเศษส่วนก็จะได้เป็น เศษหนึ่งส่วนหกนั่นเองแบบนี้นะครับ แถวที่สองก็มีหกช่องใช่ไหมลูก แต่ว่าเขาระบายสีไปสองช่อง ดังนั้นจึงเป็น เศษสองส่วนหกนะครับ แถวที่สามเหมือนกันเลยนะครับ แค่ระบายสีเพิ่มไปอีกหนึ่งช่อง เป็นเศษสามส่วนหก ช่องที่สี่ ช่องที่สี่นะครับ ระบายสีไปทั้งหมดสี่ช่อง จึงเป็น เศษสี่ส่วนหก ช่องที่ห้านะครับ ระบายสีไปห้าช่อง จึงเป็น จึงเป็นเท่าไหร่ จึงเป็นเท่าไหร่ เศษห้าส่วนหกนะครับ แถวสุดท้ายเลยแถวที่หก ระบายสีหกช่องจึงเป็น เศษหกส่วนหกนะครับอ่าเศษหกส่วนหก เขาบอกว่าให้หนูเนี่ย เรียงลำดับเศษส่วนนะครับที่ตัวส่วนเท่ากัน จากมากไปน้อย นักเรียนต้องอ่านโจทย์ดีๆนะครับว่าโจทย์เขาให้จากมากไปน้อยหรือจากน้อยไปมากนะลูก ครั้งนี้จากมากไปน้อย นักเรียนคิดว่า เศษส่วนอันไหนมากที่สุดครับ เศษหนึ่งส่วนหกเศษสองส่วนหกเศษสามส่วนหกเศษสี่ส่วนหกเศษห้าส่วนหกหรือเศษหกส่วนหกครับ อ่า ให้พิจารณาโดยการดูตัวเศษใช่ไหมลูกถ้าตัวเศษอันไหนมากสุดก็คืออันนั้นมากสุดนะครับ จากสิ่งที่โจทย์ให้มาเราพิจารณาได้ว่าเศษหกส่วนหก เลขหกข้างบนมากสุดใช่ไหมครับดังนั้น จึงขึ้นก่อนนะลูกอ่าเพราะเขาให้เรียงจากมากไปน้อยใช่ไหมดังนั้นเศษหกส่วนหกจึงมากกว่า นะครับอ่ามากกว่าเขียนก่อนเลย ลองลงมานะลูกลองลงมาจากเศษหกส่วนหกเป็นอะไรครับ เศษ เศษอะไร เศษห้าส่วนหกนะครับ เศษห้าส่วนหกต่อมาอะไรเอ่ยที่ น้อยกว่าเศษห้าส่วนหกนะครับอ่า เศษสี่ส่วนหก ต่อไปก็ต้องเป็น เศษสามส่วนหก เศษสองส่วนหกแล้วก็เศษหนึ่งส่วนหกนะครับ นี่คือการเรียงลำดับนะลูกจากมากไปน้อยนะครับ จากมากไปน้อยนักเรียนสังเกตส่วนข้างล่างนักเรียนดูตรงข้างล่างนะครับที่เป็นขอบสีกรอบสีขาวๆ ส่วนข้างล่างเนี่ย เป็นเลขหกเหมือนกันทุกตัวเลยแต่ข้างบนเศษข้างบนไม่เหมือนกัน ดังนั้นเราดูเศษข้างบนนะครับ เศษตัวไหนมากสุดก็ต้องเป็นเลขหกใช่ไหมลูกดังนั้นเศษหกส่วนหกจึงมากที่สุดนะครับ เห็นป่ะลูกเรียงง่ายๆเลยเรียงเหมือนตัวเลขทั่วไปนะครับนะ เขาบอกให้เรียงลำดับเศษสามส่วนเจ็ดเศษหกส่วนเจ็ดเศษหนึ่งส่วนเจ็ดเศษห้าส่วนเจ็ด จากน้อยไปมาก ข้อนี้นะครับจากน้อยไปมากนะลูกทำยังไงจากน้อยไปมาก เหมือนเดิมเลยใช่ไหมลูกส่วนข้างล่างเป็นเจ็ดเหมือนกันหมดเลยดังนั้นเราจะดูข้างบนนะครับข้างบน จะมีเลขสามเลขหกเลขหนึ่งเลขห้าใช่ไหมลูก จากน้อยไปมากแล้วยังคิดว่าเลขไหนน้อยสุดครับเลขสามเลขหกเลขหนึ่งเลขห้า เลขไหนน้อยสุด เลขหนึ่งน้อยสุดนะครับดังนั้นจึงเป็น อ่าเนื่องจากเศษส่วนทุกจำนวนมีจำนวนส่วนเท่ากันคือเจ็ด จึงเรียงลำดับเศษส่วนจากเศษส่วนที่มีตัวเศษน้อยไปมาก เลขหนึ่งน้อยสุดใช่ไหมครับดังนั้นเลขหนึ่งจึงขึ้นก่อน อ่าต่อมา เหลือเลขสามเลขหกเลขห้า ต่อมาควรเป็นเลขอะไรดีครับ จากน้อยไปมากนะลูกสามหกห้าเลขอะไรดี เลขสามใช่ไหมครับจึงเป็น เศษสามส่วนเจ็ดนั่นเอง ทีนี้เหลือตัวเลือกสองตัวแล้วคือเศษหกส่วนเจ็ดกับเศษห้าส่วนเจ็ด หกกับห้าอันไหนน้อยกว่าครับ ห้าใช่ไหมลูกดังนั้นจึงเป็น เศษห้าส่วนเจ็ดนั่นเอง สุดท้ายท้ายสุดเหลือตัวเดียวแล้วก็คือ เศษหกส่วนเจ็ดนะครับนี่คือการเรียงลำดับจากน้อยไปมากนะลูกน้อยไปมากนะครับ นักเรียนนะครับเวลาทำการบ้านนักเรียนต้องดูโจทย์ดีๆนะลูกว่าเขาให้จากมากไปน้อยหรือจากน้อยไปมากนะครับ การบ้านวันนี้นิดเดียวเหมือนกันนะครับมีแค่สี่ข้อ ให้ทำในแบบฝึกหัดนะครับหน้าหนึ่งร้อยสี่สิบหก หน้าหนึ่งร้อยสี่สิบหกนะครับข้อสามใหญ่ ให้ทำ สี่ข้อนะครับครูขึ้นรูปมาให้แล้วเรียบร้อยนี่ไงเรียบร้อยนะครับ ให้นักเรียนนะลูกทำแค่นี้พอนะครับเนาะ โอเค ไม่ยากเกินไปใช่ไหมครับให้ดูตัวเศษข้างบนตัวเศษไหน มีค่ามากก็จะมากที่สุด ตัวเศษไหนมีค่าน้อยที่สุดก็มีค่าน้อยที่สุดนะครับง่ายๆแบบนี้เลยตรงตัวเลย ดังนั้นนะครับวันนี้ ครูขอจบการสอนแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ